เพชรย้อมสิบสองปีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นดวลจุดโทษกับน้องก๊อฟศรีธัญญาครับ
กับแก๊ปนะครับ
ไปไปเอาบอลมาไป
ไปมึงไปเอา
เดี๋ยวบอลอยู่นู่นนะครับ กับแก๊บจะเป็นประตูก่อนนะครับ
วันนี้ครับตากล้องตามมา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 
ก็อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะเราเดินถ่ายเพชรย้อมมันให้เราเดินตามไปนะครับ
ถ้าเกิดใครยิงเข้าได้เป็นประตูนะครับ
ครับครับครับ
ก๊อฟใครยิงเข้าได้เป็นประตูด้วยไอ้ก๊อฟแก๊ป ไปบอลอยู่นี่เอง ไปเลย สนามส่วนตัว
สนามส่วนตัวของมันนะครับอันนี้ผู้บุกรุกนะครับนั่งอยู่ตรงนั้น
ผู้บุกรุก
ผู้บุกรุกนะครับ ผู้บุกรุกจากต่างดาวครับ
ใครยิงเข้าได้เป็นประตูนะครับไม่อย่านะครับ
ใครอยากให้เราเปลี่ยน intro ช่องใหม่ก็คอมเมนต์นะครับช่อง intro ช่องเราแม่ง
วิ่งมา
<laughs> เหมือนคนโรคจิตกำลังแอบถ่ายอ่ะ
เลยครับทุกคนดูครับปั่นหรือเบี้ยวครับ
เข้าไหม
เข่า
โคตรโหดนะครับ
เดี๋ยวก็แป๊กไปขายมาแล้วลูกเดียวพอ
เนี่ยโดนผู้ให้โนหนึ่งอะครับ
โดมแม่งโนหนึ่งจัดอ่ะ
เดี๋ยวก็มาลูกเดียวพอ
ผมนึกว่าเดี๋ยวผมตัดเอาเก้าอี้มานั่งก่อนนะครับ
ดูไว้ทุกคน
มึงยิงไกลจ้ามึงยิงไม่ถึงหรอก
เพชรย้อมปัดได้นะครับ เราไม่มีภาพช้าให้ดูนะครับเพราะเราตัดต่อภาพช้าไม่เป็นนะครับ <laughs> เพชรย้อมแม่งยิงได้แม่งแอคเลยนะครับ อุ้ยออกครับ
พี่พี่
เดี๋ยวเราตัดตอนเอาบอลมากลับมาได้นะครับ
เล่นอะไรกันเหรอ
ปึ๊บ
ปั่นหรือเบี้ยวครับคอมเมนต์ด้วยครับปั่นหรือเบี้ยวครับ
ออกครับ น่า น่าจะเบี้ยวครับน่าจะเบี้ยว ติดตามด้วยนะครับ
เนี่ยครับเมื่อวานเมื่อวานมันลิเกครับลิเกหลุดจากช่องเจ็ดนะครับ
<laughs> ลิเกหลุดจากช่องเจ็ดนะครับ
มา
เกหลุดจากช่องเจ็ด
ครับ
ซูมครับซูมหน่อยครับซูมหน่อยซูมคนเสื้อฟ้าหน่อยครับ
มีหาซูมครับ มันเป็นไม่ดีต่อช่องเรา <laughs>
อุ้ยเธอยอมไม่ตึงว่ะ
ครับ เพชรย้อมแม่งตึงอ่ะครับไม่มีใครยิงเข้าอ่ะครับ แม่งโคตรตึงอ่ะครับเพชรย้อมอ่ะโอ้โห
ก๊อฟต้องเอาจริงแล้ว เปิดโปรก่อน เธอยอมไม่ตึงว่ะ
เพชรย้อมแม่งโคตรเอาอ่ะครับ <laughs> ใครหมั่นไส้เพชรย้อมคอมเมนต์นะ
นี่กูจะบินไหมเนี่ย
ย้อมเขาตึงจริงครับ เพชรย้อมคนนี้เขาตึงจริงครับ เดินมาอีกแล้วครับเดินมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวตบเข้าโรงพยาบาลเลย
เพราะผมไม่ขำเพราะกล้องมันสั่นครับ
มายิงมา
ติดเซฟเพชรย้อมของเราอีกแล้วครับ <laughs> โคตรตึงอะครับ
ไม่เลยค่ะ จะทำได้เฮีย มึงมา
โอ้เพชรย้อมบินได้ครับผมเตะบอลคืนน้องก๊อฟของเราไปแล้วนะครับ โคตรตึงอะครับโคตรตึงอะ เราถ่ายคลิปนี้ยาวๆไปเลยนะครับ เราจะดูเพชรย้อมแอคบ่อยๆเลยนะครับ ดูน้องก๊อฟของเราบ้างครับเบ่งพลังครับเบ่งพลัง เพชรย้อมของเราโคตรตึงอะครับ ซ้ำอีกรอบติดเข้ามือเลยครับ ยิงเลยข้ามคานนะไปไกลเลยครับ
คงไม่มีคนสังเกตครับแต่ยอมเตะจนหลอดไฟหัก
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยถ่าย ไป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 เดินไปหาน้องก๊อฟติดเดินยาง
ดูครับคลิปนี้น้องก๊อฟเราจะยิงเข้าไหมครับ โอ้ยเซฟเข้าครับ <laughs> เซฟได้แต่บอลแรงเข้าไปแล้วครับแอคหน่อยไหมครับน้องก๊อฟ
เดี๋ยวเจอผมปั่นลูกเดียวเข้าบอกเลยดูไว้นะ กล้องดูไว้กล้องดูไว้
เราจะถ่ายรูปพวกช้างนะครับพวกช้างน้ำครับ
สี่สิบปีมันก็ยังมาตาย
โคตรตึงอะครับเพชรย้อม
เป็นไปได้ยังไงครับออกเฉย
เข้านะครับเข้าป่าครับ
อย่าหาทำนะครับอย่าหาปั่นเหมือนผม ตีนเป๋ตีนเป๋ ส่งมาส่งมาส่งมา
เป็นไงเพชรจันทร์ยังรับไม่ได้ครับ
โคตรตึงอะครับน้องก๊อฟเราอะ
ดูไว้เม็ดนี้เข้าแน่นอนลูกนี้ลูกนี้
เพชรย้อมมั่นใจนะครับลูกนี้
ถ้าเกิดลูกนี้เข้า ถ้าเกิดลูกนี้เข้ากดให้ผมด้วยกดซับด้วยกดซับด้วย
ครับกดซับกดทีเดียวพอนะครับอย่ากดสองที เข้าครับเข้าไปแล้วเพชรย้อมแม่งตึงจัดนะครับ <laughs> อะไรของเขา อะไรของมัน เดี๋ยวบอลมาอยู่ตอนนี้นะครับคุณก๊อฟ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่กลัวเหรอ มามามา
<laughs> อยากชอบเลย
ถ้าเตะได้ผมให้เจ็ดล้านบาทเลย
เหี้ยเงิน YouTube ยังไม่ทานทันได้เลยเหี้ยจะให้เขา
<laughs> กินยูทูบยังไม่ทันได้บาทสักบาทหนึ่งเลยนะ คนดูช่วยมาดูเยอะๆหน่อยนะครับ เราไม่ค่อยมีตังค์แล้วนะครับช่วงนี้ ยุคลุงตู่ครับ
รับตังค์ฮะ
หมูก็แพงนะครับ ไก่ก็แพงครับ ยุคลุงตู่ ช่วยเข้ามาดูเยอะๆครับ จะเอาตังค์ครับ
รีบยิงดิไอ้เหี้ย ปั่น
เพชรย้อมของเราตึงจัดอะครับ
เมื่อกี้ปั่นด้วยมึงอะปั่นด้วย
นะครับก๊อปโลยิงตรงนี้เลยนะครับ เพชรย้อมเราเซฟได้เหมือนเดิมครับ ซ้ำซ้ำเข้ามือพอดีครับ <laughs>
ตบเพิ่มบาทเลย
มีการหัวร้อนเกิดขึ้นนะครับ
เฮ้ย
เพชรย้อมของเราเซฟได้แต่ผมลืมได้นะครับ <laughs> มัวแต่มองน้องก๊อฟครับ
ปิ่งเจนนี่อะไรวะแม่งวันเกิดเจนนี่ก็ยังไม่อวยพรให้เขา
เข้าเฉย
บอกแล้วต้องเจอลูกอย่างนี้
<laughs> ด่าเพชรย้อม
อยู่ใกล้เกินไอ้เหี้ย
เพชรย้อมเรา
มึงจำไว้อยู่กูจะยิงนี่เลย ปล่อยให้เขาไปยังไงผมก็เข้าครับเม็ดเดียว
เพชรย้อม
ดูไว้นะดูไว้
เพชรย้อมเขาตึงจริงนะครับวันนี้
ดูไว้ดูไว้ มาส่งมาน้อง มาเอาบอลหยุดอยู่เนี่ย บอลหยุดอยู่เนี่ย
ข้ามไปไกลเลยนะเพชรย้อมของเรา
ลงลงไม่ต้องเล่นแล้ว สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเพชรย้อมสิบสองปีด้วยนะครับ สา สวัสดีครับ ไป